วันนี้พามาชมคอนโด Ease Rama สอง หลังเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ อีกหนึ่งโครงการดีๆจาก Land and House โครงการนี้เป็นโครงการแรกนะคะ เป็นตึก low rise สองตึก ส่วนกลางของที่นี่ใช้ร่วมกันทั้งตึก A และตึก B มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวน บริเวณรอบๆโครงการค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะ ห้องที่กำลังขายอยู่ตอนนี้อยู่ตึก B ชั้น สาม นะคะ เป็นห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอนค่ะ ห้องนี้ระเบียงหันฝั่งทิศเหนือนะคะ จะเป็นแดดแค่ช่วงเช้านิดหน่อยเท่านั้น ช่วงบ่ายหรือช่วงสายก็จะร่มแล้วค่ะ เย็นสบายไม่ร้อน แถมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตามในรูปเลยค่ะ มีแอร์ให้สองตัวนะคะ มีเครื่องซักผ้าและเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นยังใช้การได้ดีนะคะ เฟอร์นิเจอร์พื้นยังคงสภาพดีค่ะ แม้อายุห้องจะ เก้า ปีแล้ว เจ้าของห้องเคยซื้อมาอยู่เองค่ะ แต่ตอนนี้ครอบครัวขยายเลยต้องย้ายไปอยู่บ้าน คอนโดห้องนี้อาจจะเล็กเกินไปแล้วสำหรับครอบครัวที่กำลังขยายนะคะ แต่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ พักอาศัยคนเดียว หรืออยู่กับแฟนสองคน ห้องนี้ก็เล็กๆกระทัดรัดค่ะ ราคาก็น่ารักใกล้แหล่งงาน เหมาะจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าก็ไม่เลวค่ะ สนใจอยากดูห้องจริง หรือปรึกษาเรื่องสินเชื่อโทรมาคุยกันได้หรือแอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี at the first agent นะคะ